ชอบมากเป็นคนชอบดูหนังซูเปอร์ฮีโร่มากแล้ว Wonder Woman ก็เป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ที่ชอบมากด้วยความที่เป็นผู้หญิงด้วย ก็จะมีความแบบเฮ้ยรู้สึกภูมิใจ แล้วก็รู้สึกว่า Wonder Woman เหมือนกับว่าแบบเขาจะมีความแบบมีความกล้าหาญไม่แพ้ผู้ชาย แล้วก็แข็งแรงไม่แพ้ผู้ชายคนไหนเลยค่ะก็ซึ่งจริงๆเราก็เป็นคนที่เชื่อแบบนั้นว่าแบบผู้หญิงทำได้ทุกอย่างเท่ากับที่ผู้ชายทำได้
เออ ชุดชุดวันนี้ ชุดวันนี้ก็คือ
อยากให้พูดถึงชุดวันนี้หน่อยเป็นยังไงบ้าง
อลังมาก
ยิ่งใหญ่อลังการมากหนักมากค่ะ แต่ว่าคุ้มค่ะ เพราะว่าจริงจังแล้วก็แบบ
กิโลครับมารีที่เมื่อกี้มีปีกเราอ่ะด้วย
สวยจริงจังมาก สิบกว่าโลค่ะ คือหนักมากมันเหมือนมันกดไหล่ค่ะ
โอ้
แต่ว่าก็
แสดงว่าการเป็น Wonder Woman
ชอบชอบ
แสดงว่าการเป็น Wonder Woman นี่ไม่ได้ง่ายเลยใช่ไหมสำหรับตัวเรา
ไม่ได้ง่ายเลยค่ะ แต่ก็คุ้มค่ากับความยากลำบากค่ะ
ครับแล้วชอบดูหนังเรื่องนี้อยู่แล้วไหมครับส่วนตัวเรา
ใช่ค่ะ ชอบชอบชอบ
ครับชอบบทบาทไหนเป็นพิเศษหรือว่าตัวหลักเลย
เป็นคนชอบเก็บเก็บหนังซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้ว แล้วยิ่ง Wonder Woman รู้สึกว่ามันแบบ มีความใกล้ตัวมีความ real ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับสำหรับภาคนี้มันมีความพิเศษยังไงบ้างไหมครับ
มันก็จะมีให้เห็นในเรื่องของความแบบความอ่อนโยนของผู้หญิงผสมผสานเข้าไปด้วยกับความแข็งแกร่งของผู้หญิงที่ เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นผู้หญิง แต่ก็ไม่แพ้ซูเปอร์ฮีโร่ผู้ชายคนไหนค่ะ
ครับเชิญชวนนะ เผื่อใครอยากจะดู
ค่ะก็มาดูกันเยอะๆนะคะ Wonder Woman ตอนนี้ก็เป็นหนังที่สำหรับส่วนตัวเองนะคะ ก็เป็นหนังที่น่าดูที่สุดแล้วอยากดูมาก ก็รอดูเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะได้ดูรอบสื่อเหมือนกันก็ตื่นเต้นมาก
ครับ แต่เราก็เนื้อหอมมากเหมือนกันฮะ
ๆหา
เออ
ใคร
สัมภาษณ์สีแล้วโดนแซวว่ามีผู้ชายมาส่ง
เขาเหรอ อ๋อฮะ
เออแล้วพี่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีหรือไม่บอก
ไม่วันนั้นไม่มีจริงๆเขาขับรถไปเอง
เออรู้สึกไงว่าช่วงนี้คนแซวว่าเราเนื้อหอม
ก็ปกติ จริง
เข้ามาเยอะมั้ยหมายถึงว่าหนุ่มๆที่เข้ามาแบบว่ามา มายื่นใบสมัคร
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะค่ะ
ไม่เยอะนี่คือ
แต่ก็มาเรื่อยๆใช่ไหม
รับนิ้วทันไหมนะ
อะไรนะคะ
ไม่เยอะนี่คือรับนิ้วทันไหม
เฮ้ยไม่เยอะจริงๆก็แบบเราก็แบบกิจกรรมเยอะอยู่ไปเรื่อย
เออ ครับ เออก่อนหน้านี้มัน
เออกิจกรรมอะไรตีแบด
ๆตีแบดใช่ค่ะ
ครับ
ตีแบดค่ะตีแบดขี่ม้า แข่งรถอะไรอย่างเงี้ยก็หลากหลายอยู่ค่ะ
ครับตอนนี้เปิดใจยังครับ
เปิดค่ะไม่ได้ไม่ได้ปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
แต่หมายว่าเราสบายใจมากขึ้นในการใช้ชีวิตอะไรนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็สบายใจนะคะ ก็เป็นช่วงชีวิตที่แบบเหมือนเราเราอยากทำอะไรเราก็ได้ทำเราอยากแบบไปเจอใครใครชวนไปไหน เราก็แบบไปได้หมดอะไรเงี้ย ก็ดีค่ะ
เออมีคน
สบายใจดี
อย่างหลายคนมองว่าตอนนี้สามคนก็คือหนุ่มร้านทอง ตีแล้วก็ คนเก่า
ไม่ใช่
คนกำลังจับตามองว่าเออ
ไม่ใช่ทั้งสามค่ะ คุณเดาผิดแล้วค่ะ
ชอบตรงนี้ว่ะ
ไม่ใช่ทั้งสามคน แต่ว่าก็
ครับ
อย่างล่าสุดมีคนเห็นว่าไปกินข้าวกับ
ก็ต้องมีบ้างเป็นปกติ
กับแก๊งพีชกาชัยเขาก็คิดว่าคน
แก๊งพิชกาชัยมี
แก๊งอะไรนะ
แก๊งพีชเออ
แกงแกงของพี่กาชัยไปทานข้าวตอนเช้ากันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ อ คือจริงๆก็เป็นแวดวงสังคมแบบที่รู้จักอยู่แล้ว
เออหรือว่าหนุ่มคนนั้นหรือเปล่าครับในในแก๊งนั้น
ใช่ คนไหนคะ
แกง
น่ะ
มันมีหลายหนุ่มเหลือเกินค่ะหนูตอบไม่ถูกเลยค่ะ
อ่า
เออแต่ถ้าแก๊งนี้ใช่แน่นอน
ใครบอกหนูยังไม่ได้พูดเลยนะ
เขา ในแก๊งนั้นเขามีมาขายขนมจีบไหมล่ะครับ
เอาน้ำให้มารีหน่อย
Wonder Woman คอแห้งคอแห้งคอแห้ง
อ่ะ
คอแห้งเลย
แสดงว่าคนนั้นเขา
ร้อนมากแต่ว่าล้างคอ
แสดงว่าในนั้นเขาตาสุดใช่ไหมครับ
เขาไม่รู้ว่าพูดถึงใครอ่ะ
อ๋อ
จริงๆการเปิดใจรับเข้าใหม่มันจะต้องดูอะไรเป็นพิเศษไหมหรือว่าต้องมียังไง
จริงๆก็ เรียกว่าไม่เคยแบบ คือก็เหมือนเดิมอะก็คือเป็นคนแบบเปิดใจอยู่แล้วไม่ได้ปิดตัวเอง ก็ดูไปเรื่อยๆอะไรที่แบบเรารู้สึกว่า เออ มันใช่มันรู้สึกว่าเออสบายใจก็ไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ก็ไม่รีบก็เรื่อย
มันต้องเยอะขึ้นไหมเออ
ตั้งการสูงขึ้นไหมมาดีสำหรับเรื่องความรักตั้งการสูงขึ้นไหมสำหรับเรื่องความรัก
ๆอะไรนะคะ ไม่ค่ะ ไม่เข็ดค่ะ
พี่
แล้วอย่างเราเรากลัวเป็นข่าวนะพอเรามีความรักที่ว่าคนก็จะจับตามองแล้วเป็นประเด็นอย่างเงี้ยเรามารีมองยังไงบ้าง
ไม่กลัวนะก็แบบว่า เป็นคนแบบไม่ได้คือรู้สึกว่าการที่เราเป็นเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ย แต่ว่าในเรื่องของความรักหรือชีวิตส่วนตัวเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราก็ยังอยากที่จะใช้ชีวิตได้เต็มที่เหมือนกับคนทั่วไป เราไม่อยากปิดกั้นตัวเอง เพื่อที่จะรักษาแบบ
ครับ
เขาเรียกอะไรอะ เพื่อแค่อาชีพของเรา คือเรามองว่าตรงนี้คืออาชีพ ชีวิตส่วนตัวก็คือชีวิตส่วนตัวเราก็ควรจะมีสิทธิ์ที่เราจะใช้ชีวิตส่วนตัวได้อย่างเต็มที่โดยที่มันไม่ได้กระทบกัน
อ๋อแสดงว่าเรา welcome ทุกคนที่อยากจะมาทำความรู้จักกับเราเลยใช่ไหมครับ
โอ้ทุกคนเลยเหรอดูแบบ
ไม่หมายถึงแบบเวลาใครมาจีบอะไรเงี้ยเราก็ยินดีคุยกับเขาใช่ไหม
ดูแบบ ก็เปิดใจค่ะไม่ได้ปิดใจก็คือถ้าเกิดใครชอบตาเราก็ เราก็คุยได้
มาตรฐานสูงขึ้นไหมมาดี
คะ
มาตรฐานสูงขึ้นไหมหมายถึงคนที่จะเข้ามา
ก็ ก็ไม่นะแต่ก็อาจจะแบบ คือทุกครั้งที่คนเราแบบเจอประสบการณ์อะไรมา มันก็จะทำให้สิ่งที่เรามองหากับสิ่งที่เราไม่อยากเจอ มันก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยตามกาลเวลาอยู่แล้ว ก็เป็นถือว่าเป็นประสบการณ์ของความสัมพันธ์ความรักอะไรที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องปรับเปลี่ยนต่อไปกับทุกๆคนที่เราเจออะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ารักครั้งนี้เราก็ move move on เร็วเหมือนกันแม้มารี
แต่คนบอกว่ายิ่งหนีก็ยิ่งเจอ นะ
เร็วเหรอก็ ก็รู้สึกว่ามัน มันก็แล้วแต่คนเนาะแต่คือสำหรับเราเราก็จะเป็นคนที่แบบ ถ้าเราแบบเราก็โฟกัสได้ทีละอย่างอะไรเงี้ย
ครับอืม อ่ะขออนุญาตถามเรื่องที่เราปิดกั้นกับอดีตคนรักมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงเขาพยายามแบบติดต่อเราเพื่อจะแบบพูดคุยหรือยินดีกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ปิดกั้นเนาะ เอ่ม
<laughs> ร้อนไหมร้อน
คือมัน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  มันไม่ได้มีไปมันไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะก็ไม่รู้ว่าเขาว่า point คืออะไรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามัน คือถ้าคนเราเป็นเพื่อนกันหรือมันมีเหตุผลอะไรหรือมีโอเคมีความจำเป็นต้องร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเหตุผลในการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็ รู้สึกว่า สิ่งที่พยายามจะพูดคุยหรือทักหามันไม่ใช่สิ่งที่ สมควรหรือว่าไม่ใช่สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องตอบรับค่ะ
เออ ก็หลายคนมองว่าเรายังทำใจไม่ได้เราก็เลยเลือกที่จะไม่ตอบเออ
เราอ๋อไม่ ไม่เกี่ยวค่ะแค่รู้สึกว่าแบบ คือมันก็จะมีบางคนที่เรารู้สึกว่าเป็นเพื่อนบางคนที่เข้ามาในชีวิตที่เรารู้สึกว่าเออก็ ออกไปแล้วก็ไม่ก็ไม่ควรจะต้อง มีต่อไปมัน
เราแต่ถ้ามองแต่ถ้ามองในมุมที่เราทักมาคนอาจจะมองว่าเขากำลังง้อเรา
ไม่ค่ะ คือ
อืม
มันมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาพูดว่าใครพูดอะไรหรือใครทำอะไรแต่เอาเป็นว่าสิ่งที่เรานิ่งก็น่าจะเป็นสิ่งที่ใจดีที่สุด
แล้ว
แล้วค่ะ
ทำแบบนี้แล้วเวลาไปร่วมงานกันมันจะไม่ลำบากใจหรอครับมารีหรือว่ามันสามารถร่วมงานกันได้จริง
คือจริงๆจะถ้าบอกว่าการที่เราไม่ตอบคือสิ่งที่ทำให้เราสองคนจะต้องลำบากใจถ้าต้องเจอกันหนูว่าสิ่งบางทีสิ่งที่เขาพิมพ์มาก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราลำบากใจมากกว่าค่ะ
อ๋อแล้วตั้งแต่เลิกกันได้เจอกันบ้างไหมครับ
ก็ ไม่เจอค่ะ
หรือเรายังไม่สบายสะดวกใจอย่างนั้นละมารีที่จะเจอหรือว่าจะคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เจอได้แต่คงไม่มีอะไรต้องคุยอะ
อ๋อแต่ว่าร่วมงานได้ไหมอ่ะถ้าจริงๆถ้ามีคนติดต่อเออละครอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจำเป็นจะต้องต้องร่วมงานกัน
ก็ต้องร่วมได้ เราก็ต้องแบบต้องทำหน้าที่ของเราแต่ว่าก็คงต้องแบบคงไม่ได้มีอะไรมีความแบบ
ถ้าจำเป็น
คือเราไม่ใช่คนที่จะแบบ เอ้ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือเป็นคนค่อนข้างแบบแบบตรงไปตรงมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคงแบบ
อ๋อ ก็คือ อืม
คงคิดว่ามันไม่น่าจะมีใครจับมาคู่กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
เหรอ
แต่ว่าถ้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 าอยากทำแบบนั้นก็ก็คือก็ทำได้สบายใจไม่ได้มีอะไรติดค้าง
เอาไปเลย เออ
แล้วถ้าทางวันนี้พี่ถามเรื่องสถานะคืออะไรกัน
ค่ะ ก็คนเคยรู้จักกัน
เนี่ย
มั้งเออประมาณนั้นค่ะ
ก็แสดงว่าเราไม่เลือกที่จะตอบโต้กลับไปเพื่อไม่อยากต่อเป็นประเด็นต่อความยาวสาวนี้อะไรอย่างนี้ป่ะ
คือมันไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะมันไม่มีมันไม่ได้คือการพูดคุยไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นก็เลยแค่นี้แหละแต่ก็จบได้แล้วล่ะประเด็นเนี้ย
เออ เออให้ถามหนุ่มคนใหม่ดีกว่าเนาะ
โอ้ย
ตอนนี้เราก็ตีแบดขี่ม้าเนอะ
ฮะ
ตอนนี้ตีแบดขี่ม้า
เนาะ
มีแบตขี่ม้าแข่งรถค่ะ
เออ สะดวกใจตอบกว่าเนาะถ้าเกิดเป็นหนุ่มคนใหม่
เรามันเป็นการเออกิจกรรม extreme มากเลยเนอะแต่ละอย่างที่เราเล่นน่ะ
สนุกคือเหมือนแบบก็มันมีจะมีหลายๆอย่างที่เราอยากทำมาตลอดแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราแบบมีโอกาสเราก็แบบเออเก็บหมดเลยอะไรเงี้ยพวก
โอ้ กิจกรรม extreme จริง
extreme ก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าตอนแก่เราก็ทำไม่ได้แล้วเนาะอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวไปก่อนตอนนี้ก็เริ่มปวดหลังบ้างแล้วอะไรอย่างงี้
เอออืมโอเคเนาะขอบคุณครับ
นิดหนึ่งของน้องกอบด้วย
ปีใหม่